อยู่ว่า
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดปากน้ำโจ้โลครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะริมแม่น้ำบางปะกง
ขอความเป็นสิริมงคลจงมีบังเกิดแก่ข้าพเจ้าขอความร่ำรวยนะครับขอความร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอโชคลาภ
ทีนี้ผมจะทดสอบการซูมนะก็คือขึ้นไป ส่องถึง ด้านบนหลังคาโบสถ์ครับซึ่งประดิษฐาน
ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับและก็ขอคำว่าไม่รู้คำว่าไม่มี
พระบรมสารีริกธาตุไว้ครับ ถ้าเกิดมองอย่างเงี้ยมองไม่เห็นนะ แต่ถ้าเกิดใช้กล้องนี้จะเห็นเลยนะผมคิดว่าอย่างนั้น
นะครับคำว่าไม่สามารถทำได้ไม่สมความปรารถนาจงอย่ามีบังเกิดแก่ข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเถิดครับอธิษฐานจิตต่อเติมเสริมนะครับเพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะครับเป็นวันดีเป็นวันเริ่มต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนั่นเองนะครับก็อธิษฐานจิตขอพรกันวันนี้อยากจะได้สิ่งใหม่ครับให้สมความปรารถนาให้สมความตั้งใจก็อธิษฐานจิตไปนะครับเวลาเดินลอดใต้ฐานพระประธานด้านในก่อนนะครับ
เป็นกล้อง Sony ดี เอสซีเก้าสิบ วี ทดสอบพลังซูมครับ นะครับเป็นการ ประดิษฐานนะครับประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ไว้ด้านบนหลังคาโบสถ์ครับซึ่งถ้าเกิดอยู่อย่างเงี้ยมองธรรมดาเราจะมองไม่เห็นนะ ต้องใช้กล้องซูมเข้าไป ก็จะเห็นว่า มีการ ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ด้านบนด้วยครับ
เชิญนะครับด้านในพระอุโบสถสีทองนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปก็สามารถเข้าไปกราบพระ
โบสถ์นี้สีทองทั้งหลังเลยครับทาสีทอง
ขอพรลอดฐานพระประธานนะครับ
ถ้าเกิดว่าเดินทางมาอำเภอบางคล้าเนี่ย
ความพิเศษของพระอุโบสถสีทองหลังนี้
วัดแห่งนี้ จะเป็นวัดท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมครับ
องค์พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถสีทองเราสามารถเดินลอดฐานพระประธานเพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตนี่คือความพิเศษของพระอุโบสถสีทอง ส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการจะเข้าห้องน้ำนะครับภายในวัดปากน้ำ โจ้โล้มีด้วยกันอยู่สามจุดนะครับสะดวกเข้าห้องน้ำจุดไหนใกล้ห้องน้ำทางด้านไหนก็สามารถไปเข้าได้เลยครับห้องน้ำจุดแรกจะอยู่ทางด้านหน้าพระอุโบสถสีทองอยู่ด้านศาลาใหญ่
ลงเรือไปแล้ว